สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสมองสุบอนสบายดีพี่ป้านา ว่าเราวไทยหรือต่างประเทศ
ปลาอิหยังใส่
อันหากะคืนมาแต่น้องพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ อันทางอ้ายเพิ่นมาเยี่ยมมายามบ้านน้องมวยครั้งแรกว่าซั่น ได้กิ้งก่าเมื่อพร้อม
กิงกาพี่น้องกิงกาโอ้ยมันบ่ฮักขาบ่เลยนะ
บ่ตัวบ่ได้ฮักก็มี
บ่ฮักขาบ่ โอ้ย มัน
มาเบิ่งปลานำกันพ่อแม่พี่น้อง
บ่มาเฮ็ด
อื
ก็เปื้อนแห้งแท้
ม
โอ้ยเจ้ามัน
ซุ่มแห่บ้านละฮะ
บ่
ก้างเอาในปลาแล้วก็งมเอาแหกลางเนี่ย
เออ กลางป่า
แล้วปลาปลาขอตายใช่ปลาขอ
แม่น
อะไรมันคือเอาบ่ได้ปลาเค็งตัวนี้นะ
ชิยัง
อะไรมันคือมันคือครบแค่เหรอ
ปั้นกันแล้วกับหมอปลาน่ะ
ตอน
ยัง
ยังยัง
แดงรถ
แบ่งเลย
เอินมาเอา
โอ้
เห็ดปลาปลาสามขีด
เออสามเอา
โอ้โทษมันบุญครับ
โอ้ยเปื้อนมันละสะอาดนะปลาขะแยงสมาตัวใหญ่
ฮุบ
อืมปลาขะแยงพ่อแม่มึงแน่น้องมวย <laughs>
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ลงแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเฮิงไปไหน
ระวังร้านตกเด้อ
เฮาลงประมาณชั่วโมงเลยเนาะ
เนี่ย
ประมาณชั่วโมง
เอาไปนะบ่ได้ทันพากันลงบ่
ไปผมเคยกินยาง
ไปก็สิบสองโมง
มอดเอ้ย มอด
อันนี้ฮะก็บ่ายหนึ่ง
เอาเอาอันเอากระโตกมาแน่ ใส่ของบักปอน่ะ มา เอาของมาใส่เอาเลยแม่ ป้าหอดอยู่บ่หาโล้นี่
โอ ยว้าวหาโลว้าวแหละ แต่ว่าปลามันก็มีตัวใหญ่อยู่ได้น้องมวย
โอ้ได้หอดปลาคอ
โอ้ปลาขอสองผู้เบิ่งดูฮะ
ถ้าบ่ได้ป้าอัน อันนี้บ่ได้ปลาตองบ่ได้ตัวใหญ่บ่
โอ้ยปลาตอง
ไปสมแสะได้ปลาตอง
บ่ได้ แต่ว่าปลาหลายหลายในกลุ่มเพิ่นว่า อยู่ในน้องหั่นแหละเพิ่นว่าอัน อันน่ะให้เฮามันถ้ากินข้าวนำเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดซุ่มเด้ หลายคนเออหลาย
คนร้ายมันร้ายบ่
หลายคนหน่อย
เออ
คือบ่ทานอยู่บ่กินจ้ะ
เฮาก็พาวเพราะว่าเพิ่น
จักโมงอะ
ช่วงเฮาก็มัน อันน่ะ
แบบง่า
อ้ายเพิ่นก็อยากเมื่อแหน่พ่อแม่พี่น้อง
มีโอกาสหาเวลามาใหม่
มาโอกาสมีโอกาสถึงมาไหม
เออมีโอกาสจังมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
บาดนี้สิพาลุยเซบาดนี้
เจ้าสิพาลุยหรือไผสิพาลุย
โอ้ยลงไป ลงไปเบียร์
กูสิพาลุยหนูบ่ได้รู้จักเซ
ลงไปเบียร์ยังได้สำนีว่าแล้วได้แล้วเจออยู่ได้
เอาไม้ไว้กระโตกนั่น
มาเบิ่งด้วยน้องมวยเอามาใกล้ๆด้วย อ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาชมกันคักๆ
แต่บ่ฮู้ว่าบาเขาว่าปลานี่มันบ่แซ่บคือปลาของ
นี่
หางมันมันได้ยามนี่นะ
พวกปลาคอ
แม่นี่แล้ว
มันมันยาม
นี่ เห็ดพัดพัดอัน
ผัดพริกแกงบ่
พัดอันเพชรนั่นเด้
ที่
เออผัด
ผัด
ปลานี่
พริกแกง
เพชรกินเออ
ปลานี่มัน ใช่เลยเฮ้ย
ขะแยงบ่
บ่
นี่ก็อยากกินปลานี่ เชื่อม
แต่ปลาขะแยงแซ่บได้ปลาขะแยง
ใช่ นี่ปลานี่เนาะขัดต้นโตใหญ่กว่านี้
แต่ว่ายาย ปลากานี่
ปลาเอ้ย
อืม
เอาอ่อนของมาใส่แม่
สุดยอดเลย
เลือกตัวใหญ่เอาก่อนเนาะ
อืมแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่แม่ค้าแม่ครัว
<laughs>
โอ้ยบ่ได้ล้างปลากันเนาะ
มันจังสด
จะได้ไปตักน้ำของน้ำมาเฮ้ยมันสิเน่าอีตี้เลยอยู่สุดเผื่อเมื่อหอดเฮือน
ปลามันจังสด
บ่บ่หนาว บ่หนาวมาบ่งามเด้
เออ
ล้างขาวจั๊วะเนี่ย
โอ้ยปลาเป็นตัวใหญ่ โถ่
เอ้อห่วย
โอ้ยโอ้ย
อะไร
ประคอจนตายเลยบ่
ขอสองตัวพู้นได้ฮะ
ท้องบ่
นี่อืมนั่นน่ะ
ห่วย <laughs> ผู้สิปันนี่แหละ
อ้า
ก็พะแยงไหนบ่ได้เนาะ อ้าวจะปวดหัวมัน มืดแล้วบ่แม่ใส่ สิบ่ได้ใส่อันนี้เนาะ
มื้อหน้าลงอีกเนาะมื้อหน้าเนาะ
มันสิบ่หล่นบ่เฮ้ย
ให้เมีย
อุ้ย ปันเลย ปั่น
ปัน
เป็น
<laughs>
ปั่นแล้วนะ แนวนี้บ่ตัวนี้
อืม
เนาะ
อืมแล้วแต่
เฮ็ดโลดแหล้ว
เออ
เอาขอตัวหนึงบ่
ฮ้วย
อืม แม่น
แม่นบ่
แม่น
<laughs>
แล้วมัน ผมจะเลือกเอาปลาคอเลย
เอาใส่แล้วบ่ตัวนี้
ใส่แล้วรอบสอง
อันนี้รอบสามเลย
รอบสามเลย รอบสาม อ่าตัว เมื่อยลอยน้ำ ลอยกันคอ
บ่เคยปั่นปลาสักที
อะไรนะ อืม แหแหคอยแหน่ะ เออเออเอาไว้แล้ว โอ้โหจะว่าอย่าง เก็บแคบแคบอยู่
อืมปลาขะแยงหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยโอ้ยสิไปใช้แล้วนะ
<laughs> ผู้ปลาก็อยากไปเพราะปลา
อื มเอ้าหลุดปุดปุดพี่อยู่ หลายเตะลงไปเดียวเนาะ มันก็ยังแข็งอยู่ที่โอ้ยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่แนวหาเอาขึ้น
แน่น อืม
ปลาขะแยงได้บ่หลายเนาะ
เออ มันถือมันถือแค่สองบาทเท่านั้น
เขาเจ้าได้บัดมีแต่ปลาขะแยงไหน ตัวเฮามา
ปลาดุกก็มี
ตัวฟันเป็นคือเป็นอยู่
ปัดปากปัดปากทีละโต๊ะ โอ้ยมึงใส่กูเห็นอะไรสะ โอ้ยพอเราเอาถ้วยตักกูเลย ไปตั้งมันกับบันไดคู่กันหรอวะ ให้เราปลาดุกกัน
แม่น
เออ
งาน
เอาไว้ต่างหากปลาดุก
เออ
จะป่าจะเราไปซิดมือ
ปลาดุกเอาไว้ต่างหาก
เออเออ ยังขอเอาไว้ต่างหาก
มันสิปั้นใส่ได้ซะ
จังไหน ใส่รถ
เอาไว้ซะก่อน
ใส่รถ ไปแล้ว อืมปลาปลากูเป็นแล้วกูจะ
โอ้ย
โอ้ยกูจะให้มึงมาปันดิ
ผู้ ผู้ปันเป็นประมาณแต่แรกเนาะ
อ้าวปัดในอันเซ่นี่
เปิดตักเปิดตักเลยเนาะ
เออไปตักไปตักรถแล้ว
เออเอา
อืม
มันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่แล้ว
นี่ก็ยานะ
มีกระซางมันอืม
ไปนำกันเนาะบ่ลุกเนาะ
อืม เลือกเอาผู้ใดอยากได้แบบใดจ้ะ
บ่เลือกแล้ว กะละมังบ่ก็เอามาไม่ใช่เลือกอะไร มันก็เอาตัวกะละมีกะละมังอยู่แล้วกะละมังอะไร
เอาก็ได้ก็เอาเลยนะ
ปันสามคนบ่
อืมสามสามเอา
เอาสาม
เออเพิ่นมาสี่คนปันสามคน
เอา
เรือนเดียวกันนั่นนี่ก็ได้
เออเพื่อนเดียวไปอีก
เจ้าสิอันปลาบ่เป็น
ใส่ใช้เฮาบ่นี่เฮ้ย
หาธงมาไปล้างก่อนหมดไปตักน้ำมา เบิ้ง
เดี๋ยวเจ้าก็ไปเอาน้ำใส่ไป ใส่น้ำมาจังจังจับจับใส่ตรงมันถึงงาม
เอาคน ถึงน้ำ
บ่ดิ้นดอก จับปลาคอยังคือบ่เป็นแท้ โอ้ย เออขาวงามว่ะ โอ้ยเนาะ นี่จะไปจับอยู่ในอันเต้แห้งก็ยาก
โอ้ไปจับอันตอนนั้นไล่ตีเนาะ
อืม
ปิ้งมาลายไปโทรบอก
โอ้ยอย่าไปถามถึงน้องมวย
อันนี้มาหอดเทือนมาหอดโขกจังมันจังหล่นเอาเอง นี่ เจ้ามี
จักบ่ได้สังเกต
ดูสังเกตเบิ่งซะ
แต่เก่าเขามันคัน
โอ้มันขี้ข้านว่านี้
คือบ่เห็นคันนั่น
โอ้มือน่ะบริคันได้มา
นี่มือเขากินจนอิ่ม คือปฏิตะปูดอยู่ในแขน
งาน มาดูอะไรตัว
เอาเห็ดกินได้จ้ะ ตำบักหุ่งปิ้งปลาบ่
อืม
น่า
นี่โน่
เมนูตำบักหุ่งอีกแล้วมื้อนี้
ตัวใหญ่
ยัน เอ้ยตบหูมันซะบ่นี่ฮะ
มือจังแล้ว
มากัน
มัดตัวนั้นก็จะเอาใส่
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
พ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิได้เก็บ
ป้าขะแยงอีพอห้ามันน่ะคือได้หลายแท้
ได้เขาหาก็ได้ เฮาก็สิเก็บปลาขะแยงไว้ให้เพิ่นมากินพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า
ป้านี่บ่มีกากนะป้านี่มีแต่กระดูก
เออแกงก็แซ่บอยู่ได
แมนแมน
เพราะว่า สำหรับพ่อตาก็ยังสิได้ลงอยู่เบิ่งคักเลย
อีพอก็ลงบ่
ใกล้เนาะ เราลงอยู่แล้ว
เราท่านได้ลงบ่ตอนสิมา
เพิ่นยังสิลงอยู่ดอก เพราะว่าคนหลายปานน่ะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวลาอยู่ ได้พูดโลสองโลเลยก็ได้ ใช่กว่าบุมาอยู่แล้ว
แล้วมาถึงมา
มันไกล
ใช่ ขี่รถจนเจ็บก้น
<laughs> เนี่ยเพิ่นมาครั้งแรกเด้การมาคือเฮาดูๆนั่นนี่ก็คือจะว่าใกล้
ข้าเมื่อก็เสียเสียอีบ่อนคานะ
เออ
เออข้าเมื่อก็เสียอีกเนาะ
ไปกับเจ้าพันธุ์ได้ไล่แล้ว
เออ
<laughs> เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้จังไดก็อย่าลืมเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ้อกันโอกาสหน้าสบายดี